สวัสดีด้วยนะผมวันนี้นะครับก็ Pet Simulator X อัพเดทนะครับผมก็เป็นวันที่ 26 เนาะแต่จริงๆมันอัปเดตวันตั้งแต่เมื่อวานละวันที่ 25 นะผมช่วงประมาณ 3 ทุ่ม ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งอัปเดตใหม่นะผมก็จะมี Hell Island นะครับผมดินแดนใหม่นะครับอันนี้เลยนะผม Hell Island นะครับก็จะมีกล่องใหม่นะผมเป็น ค่า HP จะอยู่ที่ 25B นะผมส่วนสัตว์ผมนั้นนะครับก็จะ ตีประมาณสัก 20 วิเนาะ10 ถึง 20 วิโดยประมาณนะครับผมแล้วก็ จะให้เงินนะผมสำหรับผมนะ สำหรับผมมันให้เงินผมประมาณ 10M บวกบวกถ้าไม่โบนัสแตกนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโบนัสแตกก็ 15M บวกบวกนะครับผมอันนี้คือไม่รวม Triple Coin นะถ้ารวม Triple Coin ก็คูณ 3 เข้าไปนะผมแล้วก็เพชรใหม่นะผม 10 ตัวนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยผม Fantasy Shop นะครับนี่เลยครับผมนี่ 1 3 4 6 7 7แล้วอีก 3 ตัวอยู่ไหนวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็ ตามนี้นะผมก็จะมีไข่นะผมไข่ใหม่อ้ยก็จะมีไข่ใหม่นะครับ 99M กับ 11M เนาะ ราคาตามนี้ขายโดยใช้ Fantasy Coin เช่นเดิมนะผมแล้วก็จะมี Auto Hatch Pass นะครับผม Auto Hatch Pass ก็จะประมาณนี้เลยผม FK Open X นะครับผม 150R แล้วก็ Lucky นะครับผมLucky Pass นะครับผมใหม่นะครับผมก็ 400R นะครับผมแบบ Better Lucky with X นะครับผม ใช้ก็เปิดไข่เท่านั้นเนาะแล้วก็ผมก็จัดได้เรียบร้อยนะผม Lucky Forever แล้วก็ New Rank นะครับผม จากเดิม rank หายจำไม่ได้ละตอนนี้ผมเป็นแฮกเกอร์เรียบร้อยแต่ว่ากูไม่ได้แฮกนะเว้ย <laughs> อันนี้คือสัตว์ที่ผมรับมานะครับผมไม่ได้แฮกแต่อย่างใดซึ่งสัตว์ใหม่ผมที่ผมเล่นเมื่อคืนนั้นนะครับก็จะมีตัวนี้เลยผม House of Hades นะครับผมเป็นตัว Legendary เนาะผมก็ได้ทำการ Fuse นะครับผม สูตรการ Fuse เดี๋ยวผมค่อย อาจจะทำคลิปใหญ่อีกทีนึงแล้วกันเนาะในการ Fuse สัตว์ให้ได้ตัว3หัวนี้นะครับผม เป็นตัว Legendary เนาะ ซึ่งตัว Mythical เนี่ยมีคนได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นของต่างชาตินะผมอยู่ใน Disc Big Game แล้วก็ต่อไปนะครับผมแล้วก็จะเป็น bug fix อีกเล็กน้อยนะผมถึงปานกลางนะครับผมจะเป็นในส่วนของ แนวการ dupe อะไรพวกนี้ผมการ duplicate ผมแต่กูเชื่อได้นะว่าไม่คงการหายไม่ได้หรอกคำว่า big game อ่ะ เนี่ยผมก็ ประมาณนี้เนี่ยผมอัปเดตคร่าวๆนะครับผมส่วนในส่วนของTop Player Worldwide เนี่ยนะครับก็เขาก็จะตัด ไอ้พวก dupe ออกเนาะคือแบบพวกสัตว์ dupe เนี่ยเอาออกหมดเลยแล้วก็ ไม่เชิงหมดดิเพราะว่าขนาดกูยังมีอยู่อ่ะ ตัดออกแต่ตัดไม่หมดใช่แล้วก็ พวกคะแนนเนี่ยที่แรกจะเห็นได้ว่ามี3,000 ล้าน 4,000 ล้านนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเหลือ 2,000 ล้านแล้วนะผมแล้วก็ตามสุดตอนนั้นที่ผมเห็น1,000 กว่าล้านใช่1,000 กว่าล้านก็ตอนนี้ก็เหลือ700 ล้านละผมก็193 ล้านอันนี้คือแบบเคลียร์อินเวนแทบจะหมดแล้วนะเหลือแค่สัตว์แจกแค่นั้นเองนะครับผม โอเค สำหรับอัปเดตนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมนะผมโค้ดอันนึงนะผม โค้ดที่ชื่อว่า Underworld นะผมให้ 10,000 เพชรนะผมอย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะผมสุ่ม Enchant ฟรีนะครับ ก็ ประตูใหม่นะผมมันอยู่ที่ 135M เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ gem เนี่ย ก็จะขายอยู่ที่ 30,000 gem เนาะ ก็นั่นแหละนะครับผม ไปตามกันได้เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมขอรีบไปเรียนก่อนละบ๊ายบายเจอกัน see you again จุ๊บจุ๊บ